มันจบแล้วอนาเบิร์ต พวกเราเจอ เอ ไอ แต่เจ้าไม่
ข้าก็อยากเจอ เอ ไอ เหมือนกัน
เอาเป็นคลิปหน้านะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ โถ่โว้ย กูเกลียดเกมนี้
เจ้าควรมาเกิดจุดเกิดกับเรา มันจะได้เกิดที่เดียวกันแล้วก็ไปหา เอ ไอ ด้วยกันแต่นี่เจ้าไม่
เอ ไอ
เจ้าคิดจะไปคนเดียวอย่างนั้นน่ะ คิดว่าจะเจอหรือไง
เกมเชีย เกมส้นตีน ไอ้ก็ไม่เห็นลูกเมียก็จะนอน สี่ทุ่มต้องปิดคอม
เจ้าเป็นน้องรักข้านะเบิร์ต บอกเลยว่าข้าเขี้ยว
แสบตูด
อุ๊ยน่ากลัว
จีซ่า